อันนี้แหละคือความ อวิชชาความไม่รู้ ที่ครอบงำ มนุษย์ทั้งโลกครอบงำคนสัตว์ทั้งโลกเลย ก็ถูกครอบงำด้วยวิปลาสสี่นี่แหละจึงได้ทุกข์ตลอดกาลนาน และเมื่อไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริงอย่างนี้ชีวิตจะต้องทุกข์ ตลอดกาลนาน เพราะอะไรเพราะก็จะไปทำไอ้ที่เป็นทุกข์นี่แหละที่ตัวเองหลงว่ามันเป็นสุขนะ <laughs> ก็ไปทำก็ตัวเองหลงว่าเป็นสุขก็ต้องทำอันนี้สิเพราะนึกว่าอันนี้มันเป็นสุขแต่แท้ที่จริงมันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นชีวิตจึงต้องทุกข์ตลอดกาลนาน พริกเผ็ดๆนี่ก็หลงว่าเป็นสุขได้นะพริกเผ็ดๆนี่มันทุกข์แท้ๆเลยนะกินเข้าไปนะใช่ไหม ไม่เชื่อหรอ พริกเผ็ดๆนี่มันมันสุขหรือทุกข์เผ็ดๆนี่สุขหรือทุกข์ อ่า ระหว่างเผ็ดกับไม่เผ็ดนี่อะไรสบายกว่า ไม่เผ็ดมันสบายกว่า เผ็ดเผ็ดร้อนเผ็ดมากๆมากๆกันนี่นะกับไม่เผ็ดเนี่ย อะไรสบายกว่านะ ไม่เผ็ดสบายกว่า สบาย สบายกับไม่สบายนี่อะไรสุขกว่า สบายมันสุขกว่าเนาะ สบายมันสุขกว่า สบายกับไม่สบายเนี่ยสบายมันสุขกว่า นะ สบายมันสุขกว่า เนี่ยเห็นไหมสบายในสุขกับไม่สบาย ก็แบบว่า ไม่ได้รับความเผ็ด ความทรมานจากพริกเนี่ย มันสบาย หรือไม่สบายกว่าได้รับความเผ็ดความทรมาน สบายกว่าเนาะ ได้รับความเผ็ดความทรมานมันไม่สบาย ไม่สบายมันทุกข์ แต่คนที่ติดนี่เขา แต่คนที่ติดนี่ระหว่างได้ความเผ็ดกับไม่ได้ความเผ็ด อะไรเขาสุขกว่า เออได้รับความเผ็ดสุขกว่า <laughs> สบายกว่า เอ้าแต่มันกลับหัวอย่างนั้นน่ะ แล้วเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม เขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะถ้าไม่ได้กินเขารู้สึกไม่สบายเลยโอ้โห มันไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายแล้วมันทรมานใจแล้วก็ทรมานกายไม่สดชื่นไม่มีชีวิตชีวาเลยนะ ไม่สดชื่นไม่มีชีวิตชีวาเลยนะ แต่ถ้าได้เป็นไงโอ้ มันสดชื่นมีชีวิตชีวาใช่ไหม รู้สึกสุขอย่างนั้นจริงๆเลยรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลย แต่นานไหมความรู้สึกนั้นมันอยู่นานไหมสุขอะไม่นานแป๊บเดียวก็หมดแล้ว สุขนั้นอยู่ไม่นาน เห็นไหมไม่เที่ยงสุขนั้นไม่เที่ยง อยู่ไม่นานแต่เขาก็หลงว่ามันเที่ยงโอ้ถ้าได้นี่จะสุขไปตลอด ตายเป็นตายขอได้ก่อนก็แล้วกัน ได้แล้วก็จะสุขตลอดกาลนานเลยคราวหน้าจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราขอได้คราวนี้ก่อน เอาอย่างนี้เลยนะเพราะว่ามัน มันจะรู้สึกว่าถ้าได้แล้วมันก็จะ สุขไปตลอดกาลนานเลยขอให้จำอันนี้ไว้กัน ใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น มันก็รู้สึกว่าเป็นสุขจริงๆเลยแล้วมันรู้สึกว่าใครสุข ก็เราสุขใช่ไหม เราถ้าไม่ได้เสพแล้วรู้สึกว่าใครทุกข์ เราทุกข์เห็นไหมรู้สึกว่าเป็นตัวเราของเราที่สุขที่ทุกข์ใช่ไหม ตัวเราของเราที่สุขที่ทุกข์ สุขพอได้เสพทุกข์พอไม่ได้เสพ ชอบพอได้เสพชังพอไม่ได้เสพ นี่คือชอบชังชั้นแรก นะ นี่แหละชอบชังชั้นแรก นะ ชอบที่ได้เสพชังที่ไม่ได้เสพนี่เป็นชอบชังชั้นแรก นะ ชอบที่ได้ชั่ว ชังที่ไม่ได้ชั่ว ชังที่ดีเกิด นะ อย่างนี้แหละชังที่ดีเกิด ชอบ ชอบที่ร้ายเกิด <laughs> นี่มันเป็นชอบชังชั้นแรก ชอบที่ได้เสพชังที่ไม่ได้เสพ เห็นไหมมันเป็นตัวเราของเราเลย แต่ผู้ที่ล้างกิเลสได้เป็นไงไม่ใช่ตัวเราของเรา ถ้าล้างออกได้หมดแล้ว โอ้ไม่มีเราสุข เราไม่ได้ชอบที่ได้เสพพริกเราไม่ได้ชัง ที่ไม่ได้เสพพริก นี่ชั้นแรกเลยที่จะต้องปฏิบัติให้ได้เราต้องไม่ชอบ ที่ได้เสพพริก เราต้องไม่ชัง ที่ไม่ได้เสพพริก ตัวตัวชอบตัวชังมาอันเดียวกันนั่นแหละ ชอบที่ได้เสพพริกมันก็ชังที่ไม่ได้เสพพริกใช่ไหม ชัดไหมว่าเป็นตัวเดียวกันชัดไหม ตัวเดียวกันนั่นแหละ ชอบที่ได้เสพพริก ชังที่ไม่ได้เสพพริก ตัวเดียวกัน ถ้าชอบ ที่ได้เสพอันใดอันหนึ่ง สิ่งไหนก็ช่าง ก็จะชัง ที่ไม่ได้เสพอันนั้นใช่ไหม อันเดียวกันไหม อันเดียวกันนั่นแหละ ก็อันเดียวกันนั่นแหละชอบกับชังมันจะเป็นตัวเดียวกันอยู่ตรงนี้แหละ ชอบที่ได้ชังที่ไม่ได้ ถ่ายตัวที่เราชอบ ชอบหรือว่าสุข ที่ได้ ชัง หรือว่าทุกข์ ที่ไม่ได้ นี่แหละเป็นสัจจะอย่างนี้เป็นตัวเดียวกันเลย แต่เขาก็คิดว่ามันเป็นคนละตัว นะเขาเห็นทุกข์นั้นว่าเป็นสุข นะ นะ นี่แหละเราหลงว่าเป็นตัวเราของเราเพราะมีความรู้สึกนั้นจริงๆ แต่ถ้ากำจัดได้นะมันจะไม่มีหรอกความชอบที่ได้เสพความชังที่ไม่ได้เสพ ยกตัวอย่างเช่น คนติดเหล้า คนติดเหล้าติดบุหรี่เขาจะชอบ ที่ได้เสพเหล้าเสพบุหรี่ใช่ไหม เขาจะชัง จะทุกข์ถ้าไม่ได้เสพเหล้าเสพบุหรี่ใช่ไหม นะ เขาจะชอบจะสุข ที่ได้เสพเหล้าเสพบุหรี่ เขาจะชังจะทุกข์ที่ไม่ได้เสพเหล้าเสพบุหรี่ แต่คนที่ ล้างกิเลสเรื่องเหล้าบุหรี่ได้แล้วเป็นไง เขาจะชอบที่ได้เสพเหล้าเสพบุหรี่ไหม ไม่เขาไม่ได้ชอบ นะเขาจะไม่ได้ชอบ ที่ได้เสพเหล้าเสพบุหรี่ไม่ได้ชอบไม่ได้สุขที่ได้เสพเหล้าเสพบุหรี่สัมผัสเหล้าสัมผัสบุหรี่เขาไม่ได้ ชอบไม่ได้สุข แล้วเขาจะชังจะทุกข์ที่ไม่ได้เสพเหล้าเสพบุหรี่ไหม ไม่เขาจะไม่ชังไม่ทุกข์ ที่ไม่ได้เสพเหล้า ไม่ได้เสพบุหรี่ นี่คือการล้างความ ชอบชังชั้นแรกได้ นี่ชั้นแรกนะ ชั้นแรก ชั้นอบายมุขหรือว่าชั้นกาม ชั้นกาม กามในเหล้ากามในบุหรี่นี่แหละ กามในอบายมุขนี่แหละ นะไปชอบในอบายมุขชังที่ไม่ได้เสพอบายมุขชอบที่ได้เสพชังที่ไม่ได้เสพ นี่แหละกิเลสชั้นแรกที่ต้องเอาออก ไม่ว่า อบายมุข ชอบในอบายมุข ชอบในกาม หรือโลกธรรมหยาบหยาบ กามหยาบหยาบโลกธรรม หยาบหยาบลาภยศสรรเสริญ โลกียสุขหยาบหยาบ หรือว่า อัตตาหยาบหยาบการเอาแต่ใจตัวเองหยาบหยาบอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่คือตัวหลง ชั้นแรกที่ต้องกำจัดออก นะ นี่ก็จะหลงในสภาพที่ไม่งามว่างาม มันไม่งามไม่ดีไม่งามแท้ๆเลย เหล้าบุหรี่ดีงามไหม อาหารรสจัดดีงามไหม มันไม่ได้ดีงามเลย แต่ก็หลงว่าดีว่างามใช่ไหม หรือกินเนื้อสัตว์เนี่ย มันทำให้สัตว์เดือดร้อนเนี่ยมันดีงามไหม ไม่ดีงามแล้วมันก็ทำให้ตัวเองเจ็บป่วยด้วยตัวเองวิบากมีวิบากร้ายด้วยมันดีงามไหม ไม่ดีไม่งาม แต่มีไหมคนที่หลงว่ามันดีงาม มีคนหลงว่ามันโอ้โหดีงามมันอร่อยมันมีคุณค่าเยอะมีธาตุอาหารเยอะ อย่างนี้เป็นต้นคนก็หลง นี่มันไม่ดีไม่งามแท้ๆก็หลงว่าดีว่างาม แล้วคนจะหลงนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่า ปริมาณเท่ากับดินทั้งแผ่นดินเมื่อเทียบกับฝุ่นปลายเล็บ นี่ในอัญญตราสูตรนคสิกขาสูตร พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนี้ นี่เป็นสัจจะที่ โอ้โหสัจจะที่ จริงที่สุดเลยแต่มันก็ไม่จริงหรอก <laughs> เป็น ไม่รู้อะไรว่าจริงที่สุดคือมันมีสิ่งนี้จริงแต่สิ่งนี้ เป็นจริงไหม ไม่จริงไม่ไม่ได้จริงตลอดกาลไม่ได้เป็นความเที่ยงหรอกกำจัดได้มันก็หมด แต่มันมีจริง คือความลวงความหลงนี่มันมีจริง ถ้าทำลายแล้วมันจะเหลือจริงไหม มันก็ไม่เหลือจริงในคนคนนั้นมันก็จะหมด ผู้มีปัญญาแล้วก็จะรู้ว่าโอ้มัน ไม่ใช่สิ่งที่น่าได้น่าเป็นน่ามีเลยสัจจะนี้ ไม่ต้องไปหลงอยากได้อยากเป็นอยากมี อย่างนี้เป็นต้น แต่คนก็หลงจังเลยวิปลาสสีนี่เป็นความรู้ที่สุดยอดที่สุดที่ ผู้มีปัญญาจะต้อง รู้จะต้องกำจัดวิปลาสสีนี้ได้ กำจัดตัวนี้ได้เนี่ยสุดยอดแล้วนี่แหละสุดยอดประโยชน์ กำจัดวิปลาสสีได้นี่สุดยอดประโยชน์ ของการเกิดมาเป็นมนุษยชาติ เกิดมาเป็นคน ถ้ากำจัดวิปลาสสีไม่ได้นี่ซวยที่สุดในชีวิต โง่ที่สุดซวยที่สุด โง่ดักดานที่สุด ก็ หลงว่าตัวเองฉลาดด้วย โง่ดักดานที่สุดทุกข์ที่สุดซวยที่สุดชั่วที่สุดละอยู่ในเนี้ย ที่สุดของสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายอยู่ตรงนี้แหละ อื่นจากนี้ไม่มี เรามันก็น่าเห็นใจที่สุดด้วยเพราะมัน มันเหมือนจริงที่สุดเลยเหมือนจริงไหม หลงแล้วเหมือนจริงไหมเหมือนจริงเลยนะแต่มันจริงไหม ไม่จริงเลย มันเหมือนจริงที่สุดเลยแต่เชื่อแล้วทุกข์ เชื่อแล้วทุกข์ เพราะอะไรเพราะมันจะกลัวว่าจะไม่ได้ ใช่ไหม กลัวว่าจะไม่ได้ตามที่ ตามที่หลงว่าสุขตามที่ชอบตามที่หลงว่าสุข มันจะกลัวว่าจะไม่ได้ได้ก็กลัวจะหมดไป หมดไปก็ ทุกข์กลัวจะไม่ได้มาโอ้ยมีความกลัวอยู่ตลอดเวลาความกลัวกังวลนี่ทุกข์ไหม ทุกข์ ระหว่างกลัวกังวลกับไม่กลัวไม่กังวลอะไรสุขกว่า ไม่กลัวไม่กังวลนี่สุขกว่าดีกว่า แต่คน คนก็รู้ไม่กลัวไม่กังวลสุขกว่าดีกว่าแต่เสร็จแล้วความคิดความรู้สึกของตัวเองนั้น ทำให้กลัวหรือไม่กลัว ทำให้กลัวคนหลงคนอวิชชามันทำให้กลัว มันทำให้กลัวให้กังวล นี่แหละกลัวจะไม่ได้ ตามที่สุขที่ชอบตามที่ชอบที่สุข ใช่ไหม กลัวจะไม่ได้ตามที่ชอบที่สุข ได้ก็กลัวจะหมดไป หมดไปก็ทุกข์ ก็กลัวจะไม่ได้มา มันมีความกลัวอยู่ตลอดเวลาเลย มีความกลัวอยู่ตลอดเวลาชีวิต โอ้ กลัวตลอดเวลาเลยกลัวกังวลตลอดเวลาเลยก็ทุกข์ตลอดเวลา ซวยจริงๆเลย ทั้งๆที่ชีวิตจริงๆแล้วก็ต้องการความไม่กลัวไม่กังวลใช่ไหม แต่คนที่หลง ก็ไปทำความกลัวกังวลตลอดเวลา ในแต่ละเรื่องแต่เรื่องเสียพลังไปกลัวกังวล เป็นไง เสียพลังไป โอ้โหดันความกลัวกังวลออกอีกหมดเรี่ยวหมดแรงป่วยได้ทุกโรค <laughs> เสียพลังไปตอบสนองความ อยาก ความอยาก เพื่อที่จะระงับความกลัวกังวลชั่วคราว ก็หมดพลังไปอีกนี่แหละป่วยได้ ก็ป่วยได้ทุกโรคแหละแถมไปอยากในสิ่งที่เป็นพิษอีกเป็นไงก็ไปเอาวัตถุที่เป็นพิษเข้ามาอีกมีฤทธิ์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ใจที่กลัวกังวลนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเกินร้อยแล้ว ก็ไปบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเข้าไปอีก หนักเข้าไปอีก ไปบวกวัตถุที่เป็นพิษประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนักเข้าไปอีกแย่เข้าไปอีก เป็นโรคได้ทุกโรค อยากได้มากๆเป็นไงทำชั่วได้ทุกเรื่อง แถมเป็นพลังสันนิธานเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกเอ้า ก็ต้องไปทุกข์ใจทุกข์กายเกิดเรื่องร้ายทั้งมวลอีก นะ แล้วแถมถ้ารู้สึกว่าได้อันนึงเป็นสุขไม่ได้เป็นทุกข์เป็นไง รู้สึกอยากได้อันนึงเป็นสุขแล้วก็ โอ้โห อยากได้อันอื่นๆอีกใช่ไหม อันอื่นๆก็อยากได้อีกอยากได้อีกแตกตัวไปเรื่อย แตกตัวไปโอ้โหไม่มีวันสิ้นสุดเลยเป็นโลกจินตา คิดขึ้นไปเรื่อยปรุงแต่งขึ้นไปเรื่อย สารพัดเรื่อง แล้วก็อยากได้มากขึ้นมากขึ้น <coughs> มากทั้งในเรื่องนั้นๆก็อยากได้สิ่งนั้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็อยากได้หลายเรื่องมากขึ้น แต่ละเรื่องก็อยากได้มากขึ้น ใช่ไหมแล้วก็แตกตัวไปหลายเรื่องมากขึ้น โอ้โหทุกมิติเลย ความกลัวมากขึ้นไหม มากขึ้นเลยความกลัวกังวลก็มากขึ้นไปอีก อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่อง เกิดเรื่องร้ายได้ทุกเรื่อง พลังชีวิตก็บันทึกเป็นวิบากร้าย ของตัวเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์นะ ก็เป็นอย่างนี้ ดูดสิ่งร้ายมาใส่ชีวิต ชั่วกับชั่วกัน ในภพชาตินั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง เนี่ยทีนี้ก็เอามาดูสิว่าเราจะยังไงทำไมมันถึงได้ยากนักลองมาดูนะว่าทำไมมันถึงได้ กิเลสทำไมถึงได้ข่มได้ยากนัก สลายได้ยากนัก นะข่มได้ยากนักสลายได้ยากนักเพราะว่า มันมีความสามารถ สุดๆจะจะเรียกยังไงความสามารถของกิเลสนี่มันสุดๆสามารถที่จะ ออก อาการออกความคิด สามารถที่จะสะกดจิตคน ครอบงำคนให้มีความคิดให้มีอาการ ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงได้ มันเป็นอย่างนี้ โอ้โห ที่มันยากสุดๆคือมันสามารถที่จะครอบงำ อาการครอบงำความคิด ครอบงำอาการ ความรู้สึกนะ ครอบงำความรู้สึกครอบงำความคิดให้รู้สึกตรงกันข้ามกับความเป็นจริงได้นี่นะ แล้วมีฤทธิ์เก่งขนาดนั้นเลยนะเป็น จอมมารจอมมายากลที่เก่งที่สุดในโลกเลย สามารถทำให้คนนี่ รู้สึกแล้วก็คิดตรงข้ามกับความเป็นจริงได้นี่ แล้วความเป็นจริงเป็นยังไงนี่ไอ้ที่ เนี่ยในวิปลาสนี่เขาเรียกว่าวิปลาสนั่นแหละความฤทธิ์ของกิเลสนี่สามารถสะกดจิตให้คนวิปลาสได้ สามารถครอบงำสะกดจิตให้คนวิปลาสได้เรียกว่าวิปลาสสี่ พระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเอ็ดข้อที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า มาดูว่าทำไมมันถึงยากนะมหาวรรควิปลาสกถา น่า เนี่ยตั้งแต่อนิจเจนิจจัง นะวิปลาสสี่นี่อนิจเจนิจจังเนี่ย ในสภาพที่ไม่เที่ยงก็หลอกว่าเที่ยง ให้รู้สึกให้คิดว่าเที่ยง เดี๋ยวค่อยขยายทุกเขสุขขังในสภาพที่เป็นทุกข์ก็ หลงว่าเป็นสุขรู้สึกว่าเป็นสุขคิดว่าเป็นสุขรู้สึกว่าเป็นสุข นะในสภาพที่ไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตน ก็จะ รู้สึกว่ามีตัวตนคิดว่ามีตัวตน มันจะรู้สึกอย่างนั้นจะคิดอย่างนั้นเลย นะอนัตตานิอัตตา นะอสุเพสุพังในสภาพที่ไม่ดีไม่งามก็จะรู้สึกว่าดีงามจะคิดว่าดีงาม มันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกจริงๆเลยสัมผัสความรู้สึกนั้นได้เลย จริงๆเลย แล้วก็คิดอย่างนั้นจริงๆรู้สึกจริงๆคิดอย่างนั้นจริงๆ เนี่ยอย่างตั้งแต่ข้อแรก สภาพ เนี่ยอนิจเจนิจจังเนี่ยในสภาพ อนิจอนิจเจนิจจังเนี่ยในสภาพไม่เที่ยงว่าเที่ยงเนี่ย เขาจะรู้สึกอะไรมากที่สุดสภาพสุข ที่ได้เสพสมใจหมาย นะสุขลวง สุขลิกะที่ได้เสพสมใจหมายเนี่ยโลกียสุขหรือสุขลิกะที่ได้เสพอบายมุขกามโลกธรรมอัตตาสมใจหมายเนี่ย มันเป็นสุขที่ไม่เที่ยง เขาหลงว่าเที่ยง มันไม่เที่ยงนะมันแป๊บเดียวหมดเลยนะเหมือนฟองน้ำกลุ่มฟองน้ำพยับแดดต้นกล้วยมายากล ฟองน้ำก็ นะฝนตกลงมาใส่น้ำแล้วมันเป็นฟอง ตกลงมาใส่น้ำมันเป็นฟองขึ้นมาแล้วแป๊บเดียวมันก็จะแตกไป คลื่นเนี่ยเกิดขึ้นมากลุ่มฟองน้ำคือคลื่นเกิดขึ้นมาแป๊บเดียวมันจะหมดไป คลื่นนั้นลูกคลื่นน่ะเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ พยับแดดเนี่ยมันยิบยับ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 มันสั้นๆสั้นๆสั้นๆนะมันไม่ได้ยาวนานอะไรเลยนะแป๊บเดียว แดดจ้าๆแล้วมันจะมียิบยับยิบยับยิบยับเกิดดับเกิดดับ ต้นกล้วย พาเข้าไปว่าจะได้แก่นก็ไม่ได้แก่นไม่มีแก่นแล้วก็แปลสภาพเร็วแป๊บเดียวแปลสภาพ มายากลลวงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งจริงนะมันเป็นสิ่งลวงเตรียมไว้หมดแล้วแต่ว่า จะชักอะไรออกมาตอนไหนเท่านั้นจะซ่อนยังไงชักอะไรออกมาตอนไหนเท่านั้นเอง นั่นอ้าวเอาออกมาปุ๊บก็ นั่นแหละนะชักออกมาก็ แป๊บเดียวก็อ้าวทำให้หายไปแป๊บเดียวก็หายไปไม่ใช่ของจริงด้วยแป๊บเดียวก็หายไปแป๊บเดียวก็ซ่อนไปอีกแล้วแป๊บเดียวก็ซ่อนไปอีกแล้วไม่มีจริงไม่ใช่สาระไม่ได้มีอะไรสร้างสรรค์ไม่ได้มีอะไรพาพ้นทุกข์เลยเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับมันไม่เที่ยง นะมันไม่เที่ยงเลยนะ ไม่เที่ยงเลยอนิจเจ อนิจจังอนิจเจนั่นแหละมันไม่เที่ยงก็หลงว่าเที่ยง หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ตั้งแต่หยาบเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงอะไรอะไรมันก็แปลสภาพไปทั้งนั้นแหละตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตั้งแต่ศึกษา ประวัติศาสตร์สิ่งต่างๆมาตั้งแต่ศึกษาอะไรมามีอะไรที่ตั้งอยู่ตลอดโดยไม่แปรปรวนเลยมีไหม ไอ้มีมันไม่เที่ยงมันแปรตลอดจนไอน์สไตน์ก็มาค้นพบว่าทุกอย่างมันมันเกิดจากพลังงานมารวมกันคลื่นแม่เหล็กมารวมกัน ย่อยไปเป็นอะตอมในอะตอมก็ยังมีโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนเป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งนั้นตรวจหาไปจริงๆไม่มีอะไรสลายไปเลยไม่มีอะไรเลยก็มีกลายเป็นปรมาณูไปเลย นะแล้วก็สลายไปเลยมันไม่มีอะไร แยกมาดูหมดแล้วมันไม่ได้เที่ยงอะไร วัตถุทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเที่ยงเลยแปลสภาพไปตลอด นะไม่มีอะไรตั้งอยู่นานก็ บางอย่างแปรอย่างเร็วบางอย่างก็ค่อยๆแปรไปอันนี้ด้านนอก มาจะถึงด้านในโดยเฉพาะสุขลวงนี่แหละมันไม่เที่ยงเลยแต่คนก็หลงว่าเที่ยงอันนี้แหละเป็นอนิจจังที่เป็นอริยสัจที่แท้จริงเลย จากรูปนอกหยาบๆนะก็ไม่เที่ยงมาจะถึงข้างในก็ไม่เที่ยง โดยเฉพาะความรู้สึกสุขที่ได้เสพสมใจหมาย มันไม่เที่ยงจริงๆแต่คนจะรู้สึกว่าเที่ยงนะโอ้แต่ได้นี่จะแหม มันคุ้มมากเลยมันจะเป็นสุข ยาวนานใช่ไหม อยากได้อะไรอะไรก็คิดว่าโอ้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะสุขยาวนานเลยคนจะรู้สึกว่าถ้าได้แล้วมันจะสุขยาวนานจะสุขมากสุขนานนะ โอ้มันจะสุขมากสุขนานเลยแหละมันคุ้มมันคุ้มจะเหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มเพราะมันจะได้สุขมากสุขนานคนจะรู้สึกอย่างนั้นนะ แม่อาจารย์จะอธิบายยังไง เหมือนกับเขาอยากจะได้ บ้านอย่างนี้นะ อยากจะได้บ้านเนี่ยเขาก็คิดว่าได้แล้วมันจะสุขมากสุขนานเราคงสบายใจไปนานสุขสบายใจอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไปนานเลยที่ได้บ้าน ใช่ไหม พอสร้างสำเร็จแล้วอ่ะใช่ไหม โอ้จะได้อยู่อาศัยสบายแล้วคนคิดว่ามันมันจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกสร้างบ้านแล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันจะสุขสบายไปนานนะ พอได้บ้านมาจริงๆเนี่ย สุขนานไหม มันไม่นานหรอกมันแป๊บเดียวสร้างเกือบตายกว่าจะได้มา ทุกแทบตายกว่าจะได้บ้านมานะ ได้มาก็โอ้ดีใจโอ้ ฉลอง เสร็จแล้วเป็นไง เอ๊ะมัน มันเป็นไงนานเข้าสักพักหนึ่งเป็นไงให้อยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วให้รู้สึกสุขเหมือนได้บ้านใหม่ๆได้ไหม ไม่ได้แล้วนะมันหายไปแล้วต่อให้กอดอยู่ที่บ้านมันก็หายไปแล้ว กอดบ้านไว้อยู่เลยเอา เชือกมัดไว้เลยความรู้สึกสุขนั้นอยู่ไหม ไม่อยู่ ขังตัวเองไว้ที่บ้านเลยก็ก็ไม่อยู่ความรู้สึกสุขนั้นมันจะหายไป นี่แหละมันหายไปอย่างเงี้ย แล้วที่เหลือมีแต่ทุกข์มีแต่ภาระแหละถ้าสร้างเกินความจำเป็นใช่ไหมก็มีแต่ทุกข์มีแต่ภาระแหละเต็มไปหมดเลยทีเนี้ย นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย รถก็เหมือนกันแหละได้มาเนี่ยที่แรกว่าได้รถมาคงจะมีความสุขตลอดเลยใช่ไหม ไอ้รถอะไรมาก็แล้วแต่ เป็นไงได้มาแล้วสุขสบายใจไปตลอดเลยป่ะ ไม่หรอกสุขแป๊บเดียวใช่ไหมแล้วก็หมด ให้มัดอยู่ในรถเลยขังตัวเองไว้ในรถเลยให้สุขเหมือนได้ใหม่ๆได้ไหม ไม่ได้มันหมดไปแล้วมันหมดไปจริงๆนั่นน่ะแต่ตอนซื้อมาเนี่ยมันรู้สึกจะอยู่ตลอดเนาะ ตอนอยากได้เนี่ย รู้สึกสุขนะมันได้มาแล้วคงจะสุขสบายใจไปตลอด เสร็จแล้วเป็นไงมันก็หมดไปแล้วมีแต่ปัญหาทีนี้ดูแลมัน ทุกอย่างมันก็เสื่อมเป็นธรรมดาสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการดับไปเป็นธรรมดามันก็เสื่อมก็ดับไปก็ ซ่อมไปอะไรไป ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละเป็นภาระที่ต้องดูแลไป ถ้าเอามาเกินความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายยิ่งที่จะต้องใช้ก็ยิ่งลำบากมาก แม้แต่อาหารนี่เราคิดว่าจะกินอาหารนี่ความรู้สึกเป็นไงโอ้ถ้าได้กินนี่คงจะอร่อยจะจำไว้ยาวนานเลย เคยไหมบางทีเราตั้งศีลจะเลิกอะไรสักอย่างนี่ขอกินอะไรนะขอกินปิดท้ายนะขอกิน ขอกินครั้งสุดท้ายขอกินครั้งสุดท้ายเราจะจำไว้มันอร่อยแค่ไหนยังไงจะจำไว้ เดี๋ยวได้กินครั้งสุดท้าย จะจำความอร่อยนี้ไว้แล้วก็ไม่กินอีกแล้วเพราะมันเป็นโทษเป็นภัยก็ไม่กินอีกแล้ว นะ เป็นไงล่ะพอไปกินโอ้จะกินครั้งสุดท้ายจะจำไว้ตกลง แล้วก็จะรักษาความอร่อยนั้นไว้ตกลงรักษาไว้ได้ไหม มันก็รักษาไม่ได้มันแป๊บเดียวมันก็หมดไปมันก็รักษาไม่ได้ รักษาไว้ไม่ได้แล้วมันก็อยากใหม่ไหมมันอยากใหม่อีก หลายสิ่งหลายอย่างเรากะว่าจะเสพครั้งสุดท้ายนะเคยไหม เสพครั้งสุดท้ายเอาขอให้เสพเต็มที่เลยเราจะ น่าจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้เต็มที่เลยเก็บไว้เต็มที่เลยแล้วมันเที่ยงเลยนะใช่ไหมตั้งแต่เสพเสพมาก็คิดว่ามันจะเที่ยงนั่นแหละคิดว่ามันจะโอ้โหสุขมากสุขเที่ยงสุข ยั่งยืนสุขยาวนานใช่ไหม มันคิดอย่างนั้นจริงๆนะคนเราจะเสพอะไรมันถ้ามันไม่สุขยาวนานเนี่ยมันจะไปเสพมาถามจริงๆแต่ถ้ามันไม่ยาวนานมันไม่คุ้มเนี่ยกับโทษกับภัยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคนจะไปเสพไหมคนไม่เสพหรอก ที่คนไปเสพอะไรอะไรเพราะรู้สึกว่ามันจะสุขยาวนานใช่ไหมโอ้คงจะสุขไปอีกนานโอ้คงจะสุขไปอีกนานกิเลสมันสะกดจิตอย่างนี้จริงๆนะอาจารย์อธิบายไม่เก่งเท่านั้นเองนะ พอจะรู้สึกไหมว่าอยากได้อะไรรู้สึกว่ามันจะยาวนานนะ น่า โอ้ขนาดว่าเขาแย่งตำแหน่งนายกกันแย่งตำแหน่งอะไรอะไรกันนี่แต่เขาก็คิดว่าโอ้ถ้าได้สักสมัยหนึ่งก็พอแล้วนะอย่างน้อยได้สมัยหนึ่งโอ้ดีใจกัน แล้วก็ พอแล้วคิดว่า พอแล้ว สุขแวบหนึ่งมันหมดไปที่เหลือมีแต่ปัญหานะทีนี้แล้วจากนั้นเป็นไงพอถูกปลดจากตำแหน่งนายกมันหมดแล้วหมดวาระหรือถูกปลดอะไรก็แล้วแต่ ถามจริงๆความรู้สึกสุขที่ได้เป็นนายกนั้น ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมหมดวาระไปแล้วอ่ะ อยู่ไหม ไม่อยู่นะหายไปแล้วนะจริงๆมันหายไปตั้งแต่เป็นนายกใหม่ๆแล้วดีใจใหม่ๆนะแวบหนึ่งมันหายไปหมดแล้วก็รักษาแทบตายแล้วก็หมดเป็นไง มันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดว่าโอ้ขอได้เป็นสมัยหนึ่งนี่ก็ภูมิใจไปทั้งชีวิตแล้วล่ะใช่ไหม สุขใจไปทั้งชีวิตแล้วล่ะแต่เอาเข้าจริงๆมันสุขใจไปทั้งชีวิตไหมไม่เลยใช่ไหม มันยังอยากเป็นสมัยสองสมัยสามอีกก็มีใช่ไหม ไอ้คนที่อยากเป็นนี่มันยังอยากเป็นอยากเป็นอีกอยากเสพอีกอยากได้อีก ก่อนได้นี่มันมันจะรู้สึกว่าโอ้โหถ้าได้นี่มันจะสุขไปตลอดมันจะยั่งยืน จะยั่งยืนจะยาวนาน แต่พอเอาเข้าจริงๆมันไม่สุขไปตลอดไม่ยั่งยืนไม่ยาวนาน ได้เสพสุขนี่คนจะรู้สึกว่ามันยั่งยืนมันยาวนานมันเป็นกำไรของชีวิตเนี่ยใช่ไหมเออชักจะมีปฏิภาณบ้างได้เสพอะไรก็ช่างคนจะรู้สึกว่าเป็นกำไรของชีวิตใช่ไหมเออฉันได้เสพสุขอันนี้ฉันได้เสพสุขอันนี้เป็นกำไรได้เสพมากกว่าคนอื่นเออเป็นกำไรฉันได้กำไรมากกว่าใช่ไหม